เราก็กำลังดูอยู่ว่า ตอนนี้จะมี ร้านพระแผงพระตรงไหนบ้างน่าสนใจ มีใครคิดถึงผมบ้าง เล่นกล่องสุ่มอ้วนพระราม5ดูบ้างไหมกล่องสุ่มเพจอ้วนพระราม5 FC น้อยกว่านี้ได้ยังไงตามมาดู การเรานี่แม่งเลียวสุดเลยนะพี่นะ พี่ดูดิ นี่ เจอพอดี พระเครื่อง สวัสดีครับ วันนี้ขับรถเองนะครับ ก็ไม่ประมาทนะครับ ค่อยๆขับรัดเข็มขัด ขณะนี้ผมกำลังไลฟ์สดนะครับ เดินทางกลับนะฮะนนทบุรีนะครับ ใช้เส้นทางนะครับ จากกาญจนบุรีไปนนทบุรีเนี่ยผมใช้เส้นทางหนองขาวนะครับ ออกพนมทวนใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวขวาไปออกนครปฐมนะฮะไปออกบางเลนออกไซน้อยทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับที่มีพิกัดแผงพระร้านพระริมทางข้างทางที่น่าสนใจน่าไปทำคอนเทนต์กันนะครับรบกวนพิมพ์แจ้งพิกัดมาบอกหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ กับเพจร้านอ้วนพระราม5 FC นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพจเรานะครับมีการประมูลแบ่งปันพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับ ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ถึง 4 โมงเย็นนะครับ ก็รอบค่ำนะครับ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ ส่วนวันเสาร์จะไลฟ์รอบเดียว ไม่วันเสาร์เนี่ยไม่ช่วงบ่ายก็ช่วงเย็นนะครับ แล้วแต่ต้องดูสถานการณ์ว่าถ้าเกิดพี่โทนเขาไลฟ์เราก็ไปไลฟ์เย็น แต่ถ้าพี่โทนไม่ไลฟ์เราก็ไลฟ์บ่ายเลยนะครับ ก็เจอกันทุกวันฝากกดติดตามด้วย ตอนนี้ก็อย่างที่เรียนนะครับ พี่มาทำคอนเทนต์นะครับนี่กำลังเลี้ยวซ้ายไปท่าม่วงแล้ว เดี๋ยวก็ผ่านหนองขาวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างที่เราถ่าย ไลฟ์สดไปเนี่ยจะมีพิกัดตรงไหนเดี๋ยวผมเจอตรงไหนผมก็จะจอดเลยนะครับ นี่กล้องทีมงานผมถือกล้องอยู่ อะไรยังไงก็รอติดตามกันนะครับ อย่าลืมสำคัญที่สุดคืออ้วนพระราม5 FC นะช่องทาง YouTube อ้วนพระราม5 FC นะฮะกดไลฟ์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วย ส่วนช่องทาง Facebook Fanpage ก็อ้วนพระราม5 FC นะครับ ตรงตัวเลย เราก็กำลังดูอยู่ว่า ตอนนี้จะมี ร้านพระแผงพระตรงไหนบ้างน่าสนใจ ใครมีพิกัดตรงไหนเส้นทางที่ผมผ่านบอกได้นะ เดี๋ยวผมแวะเลย เมื่อวันศุกร์ผมไม่ได้ไลฟ์รอบดึก เมื่อวันเสาร์เมื่อวานนี้ก็คือผมหยุดเลย มีใครคิดถึงผมบ้าง พี่ ถามสมาชิกก่อน ผมจะทำไอ้นี่เอาไหมพี่ ผมลอง เล่นกล่องสุ่มอ้วนพระราม5ดูบ้างไหมแต่ผมขอแค่5คนพอนะ กล่องละ 20,000 ขอ5ท่านพอ ดีไหมพี่ ผมจะใส่อะไรก็ได้นะแต่เชื่อผมเถอะผมไม่เคยเอาเปรียบแล้วกล่องสุ่ม 20,000 เนี่ยมูลค่าผมเกินแน่นอนนะครับลองกล่องสุ่มอ้วนพระราม5ดู5ท่านพอ เอากล่องละ 20,000 ผมจะใส่อะไรก็ได้นะ เดี๋ยวไปลุ้นใน YouTube จะได้อะไรกันบ้าง มีใครอยากจะลุยกับผมบ้างกด1มาหน่อย มีใครเอาบ้าง มีใครเอาบ้างผมขอแค่5ท่านนะ แล้วก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราในช่อง YouTube เดี๋ยวเราก็ทำคอนเทนต์ด้วย ว่างๆเหงาๆวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับพี่กล่องสุ่มพระราม5ขอ5ท่านกล่องละ 20,000 บาทใครพร้อมปิดเลยโอนเลขที่บัญชีนี้เท่านั้นครับพี่ขอ5คนครับพิมพ์คำว่าปิดมาเลยแล้วคุณไปติดตามในช่อง YouTube ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ5คน5ท่านครับพี่กล่องสุ่มพระราม5พร้อมแล้วไปครับ มีใครปิดไหมกล่องละ 20,000 5ท่านคุณออฟปิดมา1อ่ะผมขอ5คน ขอ5คนพอพี่สุรพลท่านที่2คุณออฟท่านที่1พี่สุรพลท่านที่2คุณ บูมคุณบูมอนุชาท่านที่3คุณกนพลท่านที่4เอาเหลืออีก1ท่าน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตามต่อว่าเราจะ ไปทำคอนเทนต์ซื้อพระข้างทางอุดหนุนพระข้างทางเพื่อนพ้องน้องพี่คนวงการพระกันนะครับเดี๋ยวรอคลิปนี้ให้ปิดก่อน 20,000 บาทครับพี่ท่านสุดท้าย 20,000 บาทท่านสุดท้ายอ้วนพระราม5กล่องสุ่มครับปิดกล่องที่5เป็นพี่ธีระศักดิ์นะครับ กล่องสุ่มพระราม5ของเรากล่องละ 20,000 5กล่อง5ท่านครบหมดแล้ว ไม่น่าหาเรื่องเลยเมื่อวานนี้นะครับกล่องสุ่มพระราม5นึกไม่ออกจะใส่อะไรเดี๋ยวไปตามไปดูกันมา ไม่น่าหาเรื่องเลยเรา เอาอย่างนี้ คิดไม่ออกกล่องสุ่ม 20,000 แหมปิดมาทั้งทีแล้วนะครับสำหรับแฟนเพจน้อยกว่านี้ได้ยังไงกล่องสุ่ม 20,000 ใช่ไหมพี่ จัดไป นี่ไง เอาอย่างนี้พี่ในมือผมเนี่ย มีบัตรรับรองพระแท้บริษัทพระเครื่องเมืองไทยนะครับของเรามี2แบบนะครับแบบโกกับแบบ silver แบบ silver นี่คือออกเก๊แท้อย่างเดียว500บาทแต่ถ้าแบบโกเนี่ยมูลค่าใบละ800บาทแล้วประกันราคาให้คุณด้วยอันนี้แบบโกนะครับ10ใบเป็นเงินเท่าไหร่ 8,000 20ใบเป็นเงินเท่าไหร่ 16,000 สำหรับแฟนเพจผมนะเอาแบบโกไปเลยนะ30ใบมูลค่า 24,000 บาทจะออกเป็นบัตร member ให้เอาไปก่อนนะ เมื่อวานนี้กี่คนนะฮะได้ไปท่านละ1ใบบัตร VIP กล่องสุ่มอ้วนพระราม5ท่านสามารถถือบัตรใบเนี้ยมาออกบัตรรับรองพระแท้กับบริษัทพระเครื่องเมืองไทยของเราเนี่ยได้จำนวนทั้งหมด30องค์ต้องขอบอกก่อนนะพี่ผมไม่ได้ว่าได้ราคาพิเศษนะผมได้ส่วนลดแต่เรียนตามตรงเลย 10% 800เนี่ยผมก็ได้หักลบไปแค่80บาทผมก็เหลือจ่ายจริงเนี่ย720บาทก็เป็นเงิน 20,000 กว่าบาทอยู่ดีนะเฉพาะบัตรเนี่ยคุณคุ้มแล้วนะเกิน 20,000 แล้วนะ เดี๋ยว จะใส่อะไรไปให้อีกรอชมส่วนนะครับท่านใดที่ไม่ได้ร่วมกิจกรรมกล่องสุ่มกับเราก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับที่บริษัทพระเครื่องเมืองไทยสำนักงานใหญ่เราเนี่ยยินดีออกบัตรรับรองพระแท้นะครับแล้วก็เอ็กซเรย์พระนะครับตรวจค่าโลหะมีบริการอื่นๆเกี่ยวกับวงการพระมากมายนะครับขอเพียงท่านแวะเวียนมาเยี่ยมหาเราที่บริษัทพระเครื่องเมืองไทยสำนักงานใหญ่นึกไม่ออกเหมือนเดิมอย่างน้อยเนี่ยพี่ได้ไปอุ่นกระเป๋าแล้วนะเมื่อกี้นี้มูลค่าหักลบแล้วที่ผมจะต้องชำระเงินเนี่ย720 บาทคูณ30เข้าไป 21,600 พี่ได้ไปเนื้อๆแล้วนะ กล่องสุ่มผม 20,000 และเดี๋ยวมาดูกันเอาอะไรต่อ ต้องบอกก่อนว่านะครับกล่องสุ่มเพจอ้วนพระราม5 FC น้อยกว่านี้ได้ยังไงตามมาดูชุดนี้ไม่ใช่ชุดที่ผมเอาไว้ซื้อขายประมูลพระ นะครับเป็นชุดที่ผมเก็บไว้นะครับคุณไปดูกัน อ่ะ นี่เปิดเซฟเลยนะนี่คัดสวยๆเก็บไว้เลยนะพี่เดี๋ยวขอคัดสวยให้เลยเอาปิดตาหลวงพ่อทองสุขอันนี้เป็นคัดแชมป์เก็บไว้ทั้งหมดเลยนะ พิมพ์ชะลูดหมวกกันน็อกนี่เอาไป อันนี้1 องค์นี่2 องค์ตอนนี้นะพี่เอาว่าผมขายประมาณ 20,000 จัดให้นะครับ เมื่อวานนี้ องค์นี้เป็นชุดที่ผมเก็บไว้เนี่ยลอยหล่อแล้วเนี่ยงัดออกมาจากเซฟเลยเนี่ย โอ้โหพระผมมหาศาลมากนะ พี่ชุดนี้ที่ดูนะอันนี้เป็นพระที่ผมซื้อไว้ก่อนปี 2561 อันนี้เป็นประหลัดขิกพระครูสำริดวัดอู่ทองเนี่ยผมขายแต่ก่อนเนี่ยตัวละ 12,500 บาทนะ ผมมีทั้งหมด20 ตัวเนี่ยผมเก็บคัดแชมป์มาให้หมดมีอยู่แค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาไปคนละองค์ นะครับ เอามา นี่นะครับโอ้โหพี่โหประหลัดขิกหลวงพ่อพระครูสำริดผมเสียดายมากเลยนะพี่นะ แชมป์ทั้งนั้นเลยอ่ะพี่ผมเก็บแชมป์ไว้หมดเลยอ่ะพระครูสำริดเนี่ยศิษย์เอกหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะเป็นคนจานอักขระลงประหลัดขิกอ่ะให้กับหลวงพ่ออีและหลวงพ่ออีเสกนะแล้วก็เป็นพระฐานานะครับของสังฆราชแพรนะครับองค์นี้เก่งมากเนี่ยตอนเนี้ยผมว่าตัวละหมื่นเนี่ยมีแน่นอนแชมป์นะของผมจานนิยมหมดทุกตัวนะ ของผมจานคอนิยมหมดทุกตัวเลยแชมป์หมดเลยนะครับมีทั้งปิดตาทั้งเครื่องรางนี่พี่ อันนี้ถือว่าแถมเป็นน้ำจิ้มไปแล้วกันนะพี่ เอาไปคนละ2 เหรียญนี่ เหรียญเนี้ยผมขายอยู่เหรียญละ 2,500 นี่เอาไปคนละ2 เหรียญเหรียญในหลวงบล็อกนิยมหมดเลยนะ เหรียญในหลวงร9 4 รอบในหลวงนะครับเนี่ยเอาไปท่านละ2 เหรียญนะครับใครปิดไปบ้างก็นะได้ไป2 เหรียญมูลค่าก็2 เหรียญก็ 5,000 นี่อยู่ในซองเดิมตั้งแต่ปี18เนี่ยพี่อยู่ในซองเดิมหมดเลย เรียกน้ำย่อยกันแค่นี้ก่อนกล่องสุ่มพระราม5เราเพิ่งเคยทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นทางการก็ถือว่าได้กันไปจุใจนะไม่มีขาดทุนนะก็โอเคนะครับถือว่าเป็นชุดแรกๆในการทำกล่องสุ่มร่วมกิจกรรมกับผมนะครับก็นานๆทำทีนะครับวันนั้นเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะผมกำลังขับรถดู location เพื่อกำลังจะเตรียมทำคอนเทนต์นะครับเช่าพระข้างทางบรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่พี่เห็น คุณไปดูเอาเองไปลุ้นกันท้ายนี้นะครับว่าเราไปเจออะไรเราไปแวะทำอะไรกล่องสุ่มจุใจนะเชื่อว่าถูกใจนะผมจัดให้เนี่ยพี่ไม่เคยเอาเปรียบใครมูลค่าเนี่ยเอาว่า 40,000 เกินแน่นอน 20,000 ของพี่เนี่ยล็อตทำไปแล้วนะครับของผมไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้มองว่ามันจะมากจะน้อยเท่าไหร่ผมถือว่าทำคอนเทนต์และแต่ละคนแต่ละท่านที่ร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยก็เป็นลูกค้าประจำกันทั้งนั้นเลยเอาละครับแล้วกล่องสุ่มที่เราใส่ไปก็ถือว่าจุใจสำหรับสมาชิกแฟนเพจแล้วแหละแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะอิจฉามากนะครับวันนั้นผมบอกว่ารู้อะไรก็ไม่สู้รู้งี้นะครับโอเคอ่ะก็ตอนนี้ในสตูดิโอเราเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันต่อไปว่าจะไปเจอแผงพระข้างทางยังไงไปติดตามกันต่อเลยครับ กล่องสุ่มพระราม5เราเนี่ย5กล่อง5ท่านทำระหว่างขับรถดู location เพื่อจะไปทำคอนเทนต์ซื้อพระข้างทางกันขอบคุณพี่ๆนะครับที่ร่วมกิจกรรมกันนะครับขอบคุณสมาชิกแฟนเพจที่ร่วมกิจกรรมกันระหว่างที่เราทำคอนเทนต์กล่องสุ่มเนี่ยผมก็กำลังมองหาแผงพระข้างทางอยู่ด้วยนะครับพิกัดนี้นะครับคือกาญจนบุรีนครปฐมนี่เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหพี่เดี๋ยวเบรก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 เฮ้ยทีมงานนี้ถ่ายดิเจอพอดี เฮ้ยเจอพอดีเจอพอดี เดี๋ยว พี่อันนี้ไม่มีเตรียมเลยนะรายการเรานี่แม่งเลียวสุดเลยนะพี่นะ พี่ดูดินี่ เจอพอดีพระเครื่อง ไม่รู้เขาจะดูไลฟ์เราอยู่ด้วยหรือเปล่านะ เฮ้ย พี่ เอาละ เฮ้ยแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ คือ โอ้โหพี่เบรกตัวโก่งเลยเป็นไงพี่ เนี่ยพี่ความเลียวของรายการเรานะครับพี่ โอเคนี่เจอแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ตัดกล้องจากฝั่งนั้นทันไหมเห็นนะ นี่พระเครื่อง เจอแล้วแผงข้างทางนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเขตกาญจนบุรีนะ ไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าไม่รู้มีพระอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค นี่นะพี่นะรอดูรอติดตามนะพี่ อยู่ด้วยเบี้ยประกันสังคม ทุพพลภาพเดือนเท่าไหร่นะ 2,400 แล้วพอใช้ไหมเนี่ยนะ ผมเช่าพระน้ำ10,000ให้หยิบอะไรให้ผมก็ได้ องค์เดียว เอาองค์เดียวพอนะอีก2องค์นะไว้ขาย
ใช้พี่อ้วนพระราม5ครับ
ใช่ครับพี่
ว่าแล้ว
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นใจ
พี่สวัสดีครับ
ผมกล้าแล้วว่าอ้วนพระราม5เพราะว่าเข้าลงคอนเทนต์ดูพระข้างทางอยู่
อ้าวเหรอครับโอ้โห เป็น FC ด้วยอ้วนพระราม5ป่ะ ใช่ครับพี่
ว่าแล้ว
ผมมาถ่าย YouTube ด้วยเนี่ยซื้อพี่เขาไปเลยนี่ ในคอพี่เขาเลยจบนะฮะแน่นอนทีเด็ดเท่าไหร่พี่
พันเดียวครับ
นี่ฮะ
อันนี้300ครับ
เอา500เลย1,500จบอีกองค์นึงอะไรพี่
ไม่มีครับ
เอาฮะอ๋อนี่เอาไว้ใช้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเคพี่ สงสัยเราตกหลุมพรางพี่แน่เลยขึ้นคอไว้รอขายแง่ๆ <laughs> ดูในคอพี่เขาเลยดีกว่าไม่เอาแล้วในแผง
ในคอ